Clippy Tv ภูมิใจเสนอ
เป้าหมา เป้าหมา เป้าหมา
บอสบอสบอสเรียกหาเป้าหมานี่อยากจะเอาเป้าหมาเหรอครับ
ใช่จะเอาเป้าหมาลายจุดเกตเด่นด้วยเฮ้ย คนมันพูดผิดพูดถอกมาแล้วเนี่ย
พูดถูก
เออจะหาเป้าหมาคนทั้งออฟฟิศแล้วไม่เจอเลยเนี่ยเฮ้ย
เป้าหมากันไปสบายแล้วครับ
ฮะ ฮะ ป้าเหมา ป้าเหมาของหนูต้อยติ่ง ไม่น่าเชื่อเลยว่าป้าเหมาจะตายแล้ว อยู่ศาลาอะไรวัดอะไรอะ
ศาลาสีวัดท่าทอง นะ โอ้ยเป็นถึงบอสไม่ได้หมายความว่าตายครับผมคือหมายความว่าแกปวดขาเลยไปนวดขาตอนนี้ไปสบายแล้วครับ
อ๋อ
เออ
ไปไปไปเอามาจากไหนเนี่ย
เมื่อกี้ผมซ่อมแอร์พอดีก็เลยถือติดมือมาครับ <laughs> อ๋อก่อนแกไปนี่แกฝากไว้เรื่องหนึ่งด้วย
เรื่องอะไร
รีเพย์รีเพย์รีเพย์เข้ามานี่เร็วเออนี่ ก่อนป้าเหมาไปเนี่ยฝากให้บอสเนี่ยช่วยดูรีเพย์ด้วยครับ
อืม อืม
ทำอะไรครับเนี่ย
อ้าวก็ดูไง
เป็นยังไงไม่ได้ดูแบบนี้ครับ ลุกขึ้นมาอธิบายก่อนหมายถึงว่าดูแลครับดูแลไว้นะอย่าสนนะลูกนะอยู่กับบอสนะผมต้องรีบไปทำงานแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่คุ้มเงินเดือนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ช่าง
เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดเลยอะ
อยากได้ก็ซื้อสิยะ
ยืมตังค์หน่อยดิ
ฝันฉันก็ต้องซื้อของฉันเหมือนกันยะ
ขี้เหนียว
พี่ แอปเปิล มาริโก
มีอะไรคะพี่ระเบิด
พี่มีเรื่องให้ช่วยหน่อยอะ
ได้สิคะพี่ระเบิดพี่ระเบิดนี่นะช่วยแอปเปิลตั้งหลายทีมีอะไรว่ามาเลยค่ะ
<laughs> ยืมเงินสามพันเนี่ย
สวยนะแกนะ ว่าปะ
อืม ไม่ช่วยเขาได้เหรอยะ อืม
สิ้นเดือนแล้วไม่ต้องมาพูดเรื่องเงินแกเปิลเลยไม่มีให้ยืมหรอก
ไม่ต้องมามองฉันเลยฉันน่ะหมดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วยะ
เดี๋ยวนักนะ ยืมยากยืมเย็น ต้องเจอไม้ตาย
ขนมหมดแล้วอ่ะ อยากกินขนมอ่ะ อยากกินขนม
เฮ้ยเดี๋ยวสิโอ้ยกำลังเก็บเยลลี่หมีอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวตายเลย โอ้ยนี่ บอสใช่พ่อใช่แม่เราหรือเปล่าเนี่ยฮะต้องหาขนมให้กินเนี่ยฮะมันใช่เหรอ อืมไม่ต้องร้องไห้นะมาเดี๋ยวบอสเปิดการ์ตูนให้นี่เข้า YouTube เลย ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะโอเคดูการ์ตูนไปนะ
ฮัลโหล แม่จ้า เรื่องค่าผ่าตัดหมอว่าไงบ้างจ๊ะ อดทนหน่อยนะจ๊ะแม่จ๋า เดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินไปให้หมอนะจ๊ะแม่จ๋า ฮะ เพื่อนที่ทำงานนั่นเหรอ อย่าไปกวนเขาเลยจ้ะ ฉันเกรงใจเขา
โอ้ ที่พี่พี่ระเบิดมันยืมเงินเรานี่จะเอาไปช่วยแม่เหรอเนี่ย โอ้ย
น่าสงสารจัง
โถ คุณระเบิดเนี่ยช่างเป็นลูกที่กตัญญูจริงๆเลยนะคะ
แม่จ้าเดี๋ยวงั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะไปลองเดินตามสะพานลอยที่คนเยอะๆดู เพื่อจะได้สักร้อยสองร้อย คือว่า เดี๋ยวผมมานะครับ
เดี๋ยวพี่ระเบิด ฉันก็พอมีอยู่บ้าง เอาไปก่อนนะ
เฮ้ย แต่ว่าเงินเนี้ย แกก็ต้องเอาไว้ใช้จ่ายนะ
แต่ชีวิตแม่พี่สำคัญกว่าเครื่องสำอางฉัน
โถโถโถแล้วก็ไม่บอกอะคนบ้านเดียวกันนะเอาไปเลยเอาไป ขอให้แม่หายไวๆนะ
โอ้ ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรไอ้หมา
อืม
คุณระเบิดคะ นี่ของโบค่ะ
ยี่สิบบาทซื้อยาแก้ไอไม่พออีโม
ฮะ
มันไม่มากไปหรอครับคุณโม
อืมเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณระเบิดทอนให้โบสิบบาทก็ได้ค่ะ
เกือบหลุดมือ
นี่ยายโบ แม่พี่เขาจะตายอ่ะ ยังจะมางกอีก
ยังยังแม่พี่ยังไม่ตาย แต่ยังไงก็เถอะ ขอบคุณมากเลยนะ สำหรับเงินพวกนี้ ถึงแม้ว่าเงินนี้จะมากมายยังไงเนี่ย แต่มันก็ไม่พอค่าผ่าตัดแม่อยู่ดี เดี๋ยวพี่มานะ
แน่ร่าง storyboard ไว้แล้ว เดี๋ยวไอเดียลองดูก่อนไปเสนอลูกค้านะคะ
ครับได้
นั่นหลานป้าเหมานี่ ดูอะไรอ่ะ
เฮ้ย ใครเปิดให้ดูเนี่ย
ไม่ได้นะคะ ใครให้ดูคะ
แพ้อยากดูต่อ
ไม่ได้นะรีเพลย์อันนี้มันไม่ใช่การ์ตูนครับ
พี่สองคนทำแบบนี้ให้ดูหน่อย
เฮ้ย จะบ้าเหรอ
จะบ้าเหรอ
เอาแม่เบื่อแม่เบื่อแม่เบื่อ
เอาไงดีอะคะ
เออเอาเอางี้ครับ เราเล่นพ่อแม่ลูกกันไหมครับ
ก็ดีค่ะ เอางี้นะคะรีเพย์เดี๋ยวเรามาเล่นพ่อแม่ลูกกันดีไหม